ทำงานหนักแต่เงินไม่อยู่กับเรา เพราะเราคิดเรื่องเงินผิดตรงไหน ถ้าคุณทำงานแทบทุกวัน เหนื่อย ไม่ได้ขี้เกียจ แต่เงินไม่เคยอยู่กับคุณเลย ผมอยากให้คุณฟังคลิปนี้จนจบ เพราะปัญหาอาจไม่ใช่รายได้ แต่อยู่ที่วิธีคิดเรื่องเงินที่เราไม่เคยถูกสอนมาก่อน คลิปนี้ไม่ได้สอนให้คุณรวยเร็ว แต่จะพาคุณเข้าใจว่าทำไมคนบางคนเงินไม่เยอะ แต่ไม่เคยจน ปัญหาที่คนส่วนใหญ่เจอ คนจำนวนมากเชื่อว่า ถ้าขยันพอชีวิตจะมั่นคง แต่ในความเป็นจริง คนที่ทำงานหนักที่สุด กลับเป็นกลุ่มที่เปราะบางทางการเงินที่สุด เพราะเราถูกสอนให้เอาเวลาไปแลกเงิน แต่ไม่เคยถูกสอนให้รักษาเงิน หรือให้เงินทำงาน ชีวิตการเงินของคนส่วนใหญ่วนอยู่ในลูปเดียวกันโดยไม่รู้ตัว เงินเดือนเข้า ใช้ เหลือ รอเงินเดือนรอบหน้า เงินเดือนเข้า เรารู้สึกโล่งใจ จากนั้นก็ใช้จ่ายกับสิ่งจำเป็น บางทีก็รางวัลให้ตัวเอง พอสิ้นเดือน เงินเริ่มตึง เหลือเท่าที่เหลือได้ แล้วก็รอเงินเดือนรอบใหม่ ปัญหาคือ เราเคยชินกับลูปนี้จนคิดว่ามันคือชีวิตปกติ แต่ความจริงคือ นี่ไม่ใช่ระบบการเงิน นี่คือการเอาเวลาไปแลกเงิน แล้วปล่อยให้เงินหายไปเอง เราไม่เคยถามว่า เงินกำลังทำงานให้เราหรือเปล่า หรือแค่ผ่านมาแล้วผ่านไป คนที่หลุดจากกับดักนี้ไม่ได้หาเงินเก่งกว่า แต่เขาเปลี่ยนคำถามในชีวิต จากจะใช้เงินยังไงให้พอ เป็นจะทำยังไงให้เงินอยู่กับเรา ถ้าคุณยังติดอยู่ในลูป เงินเดือนเข้า ใช้ เหลือ รอรอบหน้า มันไม่ได้แปลว่าคุณล้มเหลว แต่มันคือสัญญาณว่าถึงเวลาต้องคิดเรื่องเงินให้ต่างออกไป เพราะเงินในชีวิตคุณจะไม่เปลี่ยน ถ้าวิธีคิดยังเหมือนเดิม ความเชื่อเรื่องเงินที่ฝังหัวเรา ลองคิดดูนะครับ ตอนเด็กๆ เราได้ยินอะไรเกี่ยวกับเงินบ่อยที่สุด คนส่วนใหญ่ไม่ได้เริ่มต้นชีวิตการเงินจากศูนย์ แต่เริ่มจากความเชื่อที่ถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็ก เราโตมากับประโยคว่า เงินหายาก อย่าเสี่ยง มีงานทำก็ดีแล้ว และคนรวยไม่ธรรมดา ประโยคเหล่านี้ไม่ได้ผิด แต่มันทำให้เรามองเงินด้วยความกลัว แทนที่จะมองเงินด้วยความเข้าใจ เมื่อเราเชื่อว่าเงินหายาก เราจะใช้ชีวิตแบบกลัวเงินหมด ไม่กล้าลงทุน ไม่กล้าลอง และเลือกความปลอดภัย แม้จะไม่เติบโต เมื่อเราถูกสอนว่าอย่าเสี่ยง เราจะหลีกเลี่ยงการเรียนรู้ ทั้งที่ความเสี่ยงที่แท้จริง คือการไม่พัฒนาความคิดทางการเงินเลย คำว่า มีงานทำก็ดีแล้วทำให้หลายคนหยุดตั้งคำถาม ทั้งที่งานหนึ่งงานไม่ควรเป็นคำตอบของทั้งชีวิต และเมื่อเราเชื่อว่า คนรวยไม่ธรรมดา เราจะไม่คิดว่าตัวเองไปถึงจุดนั้นได้ ทั้งที่ความจริง คนรวยจำนวนมาก แค่คิดเรื่องเงินต่างจากเราเท่านั้น สุดท้ายแล้ว ความจนไม่ใช่เรื่องของรายได้ แต่มันเริ่มจากวิธีคิด ถ้าเราไม่กล้าแก้ความเชื่อเดิม เงินในชีวิตก็จะไม่เปลี่ยนไปจากเดิมเช่นกัน ความเชื่อเหล่านี้ไม่ได้ผิด แต่มันทำให้เราใช้ชีวิตด้วยความกลัว เราไม่ได้จนเพราะเงินน้อย แต่จนเพราะไม่กล้าคิดต่าง คนส่วนใหญ่ถามว่า จะหาเงินเพิ่มยังไง แต่คนที่หลุดจากกับดักการเงิน ถามอีกคำถามหนึ่ง ถ้าวันหนึ่ง ฉันหยุดทำงาน เงินจะยังเข้ามาไหมคำว่าทำงานเท่ากับเงินเข้า หยุดเท่ากับเงินหยุด คือความหมายของรายได้แบบที่คนส่วนใหญ่ใช้ทั้งชีวิต มันเรียกว่า active income Active income คือรายได้ที่คุณต้องเอาเวลาและแรงไปแลกกับเงิน ถ้าคุณไม่ไปทำงาน เงินก็จะไม่เข้ามา ไม่ว่าจะเป็นพนักงานประจำ ฟรีแลนซ์ OT หรือแม้แต่เจ้าของกิจการที่ต้องลงมือเองทุกวัน ถ้าคุณหยุด รายได้ก็หยุดตาม Active Income ไม่ใช่เรื่องผิด มันจำเป็นและเป็นจุดเริ่มต้นของทุกคน แต่ปัญหาคือ คนส่วนใหญ่มีรายได้แบบนี้แค่แบบเดียว เมื่อชีวิตผูกกับ Active Income ทั้งหมด ความเสี่ยงจะเกิดขึ้นทันที ถ้าป่วย ถ้าโดนเลิกจ้าง ถ้าธุรกิจสะดุด รายได้จะหายไปทันที นี่คือเหตุผลที่คนจำนวนมากรู้สึกเหนื่อยตลอด แต่ไม่รู้สึกมั่นคง เพราะเงินในชีวิตไม่ได้ทำงานให้เขาเลย เขาเป็นคนทำงานให้เงินฝ่ายเดียว การเข้าใจประโยคนี้ไม่ใช่เพื่อให้คุณลาออกจากงาน แต่เพื่อให้คุณรู้ว่า ถ้าทั้งชีวิตพึ่งรายได้แบบทำงานเท่ากับเงินเข้าอย่างเดียว วันหนึ่ง คุณจะเหนื่อยมากขึ้น แต่ไม่ได้มั่นคงมากขึ้น และนี่คือจุดเริ่มต้นของการตั้งคำถามใหม่เรื่องการเงิน นี่ไม่ใช่เรื่องผิด แต่ถ้าทั้งชีวิตมีแค่นี้ มันอันตรายมาก วิธีคิดเรื่องเงินที่ควรมี 1. เงินคือเครื่องมือไม่ใช่เป้าหมาย หลายคนใช้ทั้งชีวิตเพื่อไล่ตามเงิน โดยคิดว่าเงินคือเป้าหมายสูงสุด แต่ความจริงคือ เงินเป็นแค่เครื่องมือ เหมือนค้อนหรือมีด มันไม่มีความหมายในตัวมันเอง จนกว่าเราจะรู้ว่าจะใช้มันทำอะไร ถ้าเงินคือเป้าหมาย เราจะไม่มีคำว่าพอ ได้เงินเท่าไหร่ก็ยังไม่พอ และใช้ชีวิตด้วยความกังวล แต่ถ้าเงินคือเครื่องมือ เราจะถามว่า เงินก้อนนี้ช่วยซื้อเวลา ความมั่นคง หรือชีวิตแบบที่เราเลือกได้หรือไม่ สุดท้ายแล้วเงินที่มีค่าไม่ใช่เงินที่มีมาก แต่คือเงินที่ถูกใช้เพื่อชีวิตที่มีความหมาย 2. ความรู้ทางการเงินสำคัญกว่ารายได้ รายได้สูงไม่ได้แปลว่าชีวิตการเงินจะดี ถ้าขาดความรู้ทางการเงิน เพราะรายได้คือสิ่งที่เข้า แต่ความรู้ทางการเงินคือสิ่งที่ตัดสินว่า เงินนั้นจะอยู่ งอก หรือหายไป คนที่มีรายได้ไม่มาก แต่เข้าใจการใช้ ออม และลงทุน มักมั่นคงกว่าคนที่หาเงินเก่ง แต่ใช้เงินไม่เป็น รายได้เปลี่ยนได้ตลอด แต่ความรู้ทางการเงินจะอยู่กับคุณไปทั้งชีวิต และมันจะสร้างรายได้ให้คุณซ้ำแล้วซ้ำอีก สุดท้ายแล้วไม่ใช่คนที่หาเงินได้มากที่สุด แต่คือคนที่เข้าใจเงินดีที่สุดที่จะไม่จน 3. เวลาคือทรัพย์สินที่แพงที่สุด เงินหายไปเรายังหาใหม่ได้ แต่เวลาที่ผ่านไปไม่มีวันซื้อกลับมาได้ นั่นคือเหตุผลที่เวลาเป็นทรัพย์สินที่แพงกว่าเงิน เพราะมันมีจำกัดและหมดไปทุกวินาที ไม่ว่าคุณจะใช้มันหรือไม่ คนที่คิดเรื่องเงินลึกจะไม่ถามแค่ว่า สิ่งนี้ได้เงินเท่าไหร่ แต่จะถามว่ามันใช้เวลาไปกับอะไร และแลกกับชีวิตแบบไหน เพราะสุดท้ายแล้ว เงินที่ดีที่สุดคือเงินที่ช่วยซื้อเวลา และเวลาที่มีค่าคือเวลาที่ถูกใช้ไปกับสิ่งที่สำคัญจริงๆ 4. ความมั่นคงที่ไม่กระจายคือความเสี่ยง หลายคนคิดว่าความมั่นคงคือการมีสิ่งเดียวที่แน่นอน งานเดียว รายได้เดียว แหล่งเดียว แต่ในโลกความจริง การพึ่งพาสิ่งเดียว คือการเอาชีวิตไปผูกกับความไม่แน่นอนโดยไม่รู้ตัว ถ้ารายได้มาจากทางเดียว วันไหนสิ่งนั้นสะดุด ทั้งชีวิตจะสะดุดตามทันที ความมั่นคงที่แท้จริงไม่ได้มาจากการยึดไว้แน่น แต่มาจากการกระจายความเสี่ยงให้ชีวิตไม่ล้มทั้งระบบเมื่อจุดหนึ่งพัง เพราะสิ่งที่ดูมั่นคงที่สุด ถ้าไม่มีทางเลือกสำรอง มันคือความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุด 4. ความมั่นคงที่ไม่กระจายคือความเสี่ยง หลายคนคิดว่าความมั่นคงคือการมีสิ่งเดียวที่แน่นอน งานเดียว รายได้เดียว แหล่งเดียว แต่ในโลกความจริง การพึ่งพาสิ่งเดียว คือการเอาชีวิตไปผูกกับความไม่แน่นอนโดยไม่รู้ตัว ถ้ารายได้มาจากทางเดียว วันไหนสิ่งนั้นสะดุด ทั้งชีวิตจะสะดุดตามทันที ความมั่นคงที่แท้จริงไม่ได้มาจากการยึดไว้แน่น แต่มาจากการกระจายความเสี่ยง ให้ชีวิตไม่ล้มทั้งระบบเมื่อจุดหนึ่งพัง เพราะสิ่งที่ดูมั่นคงที่สุด ถ้าไม่มีทางเลือกสำรอง มันคือความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุด 6. ระบบสำคัญกว่าความขยัน ความขยันทำให้คุณเริ่มต้นได้ แต่ระบบทำให้คุณไปต่อได้ คนที่ขยันอย่างเดียวต้องลงแรงซ้ำๆทุกวัน หยุดเมื่อไหร่ทุกอย่างก็หยุดตาม แต่คนที่มีระบบออกแบบวิธีทำงาน การเงิน และรายได้ให้เดินต่อได้แม้วันที่เขาไม่อยู่ตรงนั้น ระบบคือสิ่งที่ทำให้พลังหนึ่งหน่วย ให้ผลลัพธ์มากกว่าหนึ่งหน่วย สุดท้ายแล้ว คนที่ไปได้ไกลไม่ใช่คนที่เหนื่อยที่สุด แต่คือคนที่สร้างระบบให้ชีวิตไม่ต้องเริ่มใหม่ทุกวัน ถ้าคุณขยันมากแต่ไม่มีระบบ คุณจะเหนื่อยไปทั้งชีวิต
คุณไม่ต้องรวย ไม่ต้องเก่ง ไม่ต้องเปลี่ยนชีวิตวันนี้ เริ่มเรียนรู้เรื่องเงิน การเริ่มเรียนรู้เรื่องเงิน ไม่ใช่การหาทางรวยเร็ว แต่คือการหยุดใช้ชีวิตการเงินแบบเดาสุ่ม เมื่อคุณเข้าใจว่าเงินเข้าอย่างไร ออกไปอย่างไร และทำไมมันถึงไม่อยู่ คุณจะเลิกโทษโชค เลิกโทษรายได้ แล้วเริ่มเห็นทางเลือกของตัวเอง ความรู้ทางการเงินไม่ได้ทำให้คุณรวยทันที แต่มันทำให้คุณไม่พังซ้ำในแบบเดิม และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการควบคุมชีวิตการเงินด้วยสติ ไม่ใช่ความกลัว จดดูว่าเงินหายไปไหน การจดว่าเงินไหลไปไหน ไม่ใช่เพื่อควบคุมตัวเอง แต่เพื่อเห็นความจริงของชีวิตการเงิน เพราะเงินไม่เคยหาย มันแค่ไหลไปในที่ที่เรามองไม่เห็น วันที่คุณเห็นว่าเงินก้อนเล็กๆกำลังกินชีวิตคุณทีละนิด คุณจะหยุดโทษรายได้ แล้วเริ่มจัดการพฤติกรรม การจดเงินไม่ได้ทำให้คุณรวย แต่มันทำให้คุณไม่ใช้ชีวิตแบบหลอกตัวเองอีกต่อไป ตั้งคำถามใหม่กับรายได้ การตั้งคำถามใหม่กับรายได้ไม่ใช่การถามว่าจะหาเงินเพิ่มยังไง แต่คือการถามว่ารายได้นี้ ผูกชีวิตเราไว้กับอะไร แล้วถ้าวันหนึ่งเราหยุด มันจะยังอยู่หรือหายไป เมื่อคุณเริ่มถามว่า เงินนี้ใช้เวลาเท่าไหร่ แลกกับความเหนื่อยแบบไหน และสร้างอนาคตให้เราหรือไม่ นั่นคือวันที่คุณเลิกวิ่งหาเงินอย่างเดียว แล้วเริ่มออกแบบชีวิตด้วยรายได้ที่มีความหมาย แค่คิดถูก เงินจะเริ่มเปลี่ยนเอง ช่องนี้ไม่ได้สอนให้คุณรวยเร็ว แต่จะชวนคุณคิดเรื่องเงินให้ลึกขึ้น เพราะผมเชื่อว่าเงินในชีวิตคุณจะไม่เติบโตไปกว่าวิธีคิดของคุณ ถ้าคลิปนี้ทำให้คุณหยุดคิดได้สักนิด กดติดตามไว้ เราจะคุยเรื่องเงินในแบบที่ไม่ค่อยมีใครคุยกัน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ